สวัสดีครับพบกับผมครับ ZELFUR อีกแล้วนะครับ หลังจากตอนที่แล้วนะครับ เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีของ Channel ZELFUR นั่นเองนะครับ วันนี้เป็นตอนต่อมาติดๆกันเลยนะครับ เราจะมาเปิดการ์ด World Best ต่อเหมือนเดิมเลยนะครับ มา ไม่ต้องลีลานะครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ตามสไตล์ของผมอยู่แล้วนะครับ มาเรามาเปิดการ์ด World Best กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งการ์ด World Best ใบนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นของบุคคลชื่อดังเลยนะครับ ก็เป็นของแอดแชมป์นั่นเองนะครับ ใครก็จะรู้จักเขาในฐานะแอดมินแชมป์นะครับ แห่งกลุ่ม FIFA Online สาม Korea by Player นะครับ ก็ซึ่งเจ้าตัวก็เป็นอ่าน่าจะเป็นหัวหัวหน้าคลับของ KG E-Sport ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์อ่าลิงก์ของกลุ่มเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ซึ่งก็จะมีคนเขาจะไปให้ความรู้ให้รายละเอียดต่างๆ อยู่ในนั้นนะครับ ก็ตามไปติดตามกันได้นะครับ และวันนี้ครับเขาก็ไว้วางใจนะครับให้ ZELFUR เนี่ยมาเปิดนะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งปีของ channel เรานั่นเองนะครับ งั้นเราเปิดเลยดีกว่านะครับ อย่าไปเสีย <coughs> ครับ ก็ความเดิมตอนที่แล้วย้อนกลับไปดูกันเอาเองนะครับ อี พี ก่อนหน้านี้หนึ่ง อี พี นะครับ ผมเปิดได้ตัวอะไรแต่บอกเลยว่าโคตรแจ่มนะครับ มา รอบที่แล้วนับเจ็ดรอบนี้นับแปดนะครับ ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วเปิด อะไรวะ อะไรวะ อีกแล้วเหรอ โอ้ดีเลยครับ โอ้โอเค โอเค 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 ถือ ถือว่า ถือว่า ถือว่าดีนะเอาจริงๆนะครับ ถือว่าเปิดได้อย่างเงี้ย ถือว่าดีนะครับ เพราะว่า ไอ้คนก่อนหน้านี้เนี่ย ไอ้คน อี พี ที่แล้วเนี่ย มันอาจจะอิจฉาไอ้นี้ก็ได้ครับ ไทยเนี่ยเปิดได้แพงกว่านะครับ ซึ่งการเปิดได้ตัวเหมือนกันเนี่ย ก็ทำให้รู้ว่า เขาจะไม่อิจฉากันนะครับ เพราะมันได้ทั้งคู่แล้วจะไม่มีใครน้อยใจ จะไม่มีใครเสียใจนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคนะครับขอบคุณจริงครับ World Best รอบนี้ไม่ทำให้เจ็บใจนะครับ เอาเป็นว่าไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแอดแชมป์มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดตามอ่า channel ZELFUR เนี่ยว่างๆก็จะมีอะไรมาทำให้ดูเป็นระยะระยะละกันนะครับ ก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะมาทำตลอดนะครับแต่วันนี้ครับ ZELFUR ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับ ยังไงขอขอบคุณทั้ง t a p i a t i o n แล้วก็แอดแชมป์แห่งกลุ่ม FIFA Online สาม Korea by Player มาไว้ณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ